ต่อตรงนี้ไปขอท่านหลายโรดสดับมหาปฏิปทานนสูตรที่เป็นเรื่องปฏิบัติให้ยึดไว้เป็นหลักใหญ่ที่จะต้องปฏิบัติต่อไปในเรื่องคณวสีฮิวประชาเกาท่างกล่าวตามพระบาลีว่าปุณณะจปรังพิกเวทิโคเอยยาธาปิ แล้วก็ปัดเสยะเสรีสรังต้องขอว่าเท่านี้ <c oughs> ความก็มีว่าดูก่อนพิสูทั้งหลายข้ออื่นยังมีอยู่อีกพิสุเหมือนก็ว่าจะพึงเห็นสรีระคือซ่าศพที่เขาไว้ทิ้งแล้วในป่าชาตายแล้ววันหนึ่งหรือว่าตายแล้วสองวันหรือว่าตายแล้วสามวัน เันขึ้นพองอืดมีสีเขียวหน่าเกลียดเป็นสลีระที่มีน้ำเหลืองไหลหน่าเกลียดเธอก็ล้อมเข้ามาสู่กายนิวาถึงแม้ว่าร่างกายของเรานี้ก็เป็นอย่างนี้เป็นธรรมดาคงไม่เป็นอย่างอื่นไปได้จะต้องเป็นอย่างนี้ไม่ล่วงพ้นความเป็นอย่างนี้ไปได้ และด้กล่าวต่อไปว่าพิสุจย่อมพิจารณาเห็นกายในกายเป็นไปในกายบ้างย่อมพิจารณาเห็นกายเป็นไปภายนอกภายนอกบ้างย่อมพิจารณาเห็นกายในกายทั้งภายในทั้งภายนอกบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในกายบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในกายบ้าง ย่งมเห้นใจไหนธรรมดาคือความเกิดขึ้นและความเสี่ยมไปในกายบ้างก็รู้ว่ากายนี้มีอยู่ก็เข,เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแก่เท่นั้นก็เพียงได้สักว่าเป็นที่รู้เพียงได้สักว่าเป็นที่อาศัยระล็กเธอย่อมไม่ติดอยู่ด้วยย,ย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกด้วยนี่ท่านว่าอย่างนี้ สำหรับข้อหลังเป็นมิปัสญสาย,ยานาเป็นอันสรุปรวบวงใจความ <c oughs> สั้นๆว่าท่านให้พิจารณาเห็นกายในเหิงกายนอกกายที่คือว่าคนตายที่ตายไปแล้วหนึ่งวันบ้างสองวันบ้างสามวันบ้างที่เขาทิ้ไว่าในประชาแล้วขึ้นอ่ดบ้างแล้วก็ต่อมาท่านก็บ,บอกว่า เป็นร่างกายที่ผู้แรงกายจิตกินบ้างเป็นผู้แรงกายเป็นร่างกายที่นกตะคุมจิตกินบ้างหมูสุนัขก,กัดกินบ้างหมูสุนัขจิงจอกกัดกินบ้างหมูสัตว์ตัวเล็กๆต่างๆกัดกินบ้างนี่จังกว่าวคนทึงพันนาว่าไอ้ร่างกายที่มันตายแล้วเนี่ยมันมีสภาพเป็นอที่มีอย่างนี้แล้วก็ว่าต่อไปว่า ที่เขาที่งวปแล้วในป่าช้าที่เป็นร่างกระดูกยังมีเนื้อและเลือดติดอยู่บ้างยังมีเส้นเอ็นนัดรึงอยู่เ่ก็น้องเข้ามาสู่ในกายในว่าทั้งกายนี้ทั้งกายนี้ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันให้กล่าวต่อไปว่ารู้ว่าร่างกายที่เขาทิ้งไปแล้วในประช้าเป็นร่างกระดูก ที่เปื่อนไปในเ,เลือดแต่ปราศจากเนื้อย,ยังมีเส้นเอน็นรัดเรงอยู่เธอก็นำเข้ามาสู่ในกายนี้ว่าร่างกายก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันหรือว่าท่านว่าต่อไปว่าที่เป็นร่าซ่าศพที่เขาทิ้งไ้แล้วในป่าชาเป็นร่ากระดูกที่ปราศจากเนื้อและเลือดแล้วยังมีเส้นเอน็นรัดเร่นอยู่ ก็น้อมมาถึงกายเราว่ากายร่างกายเราก็จะเป็นอย่างนั้นที่ในหนึ่งที่กล่าวว่าวเรือป็นทากศพที่เขาทิ้งไว้แล้วในป่าชาคือว่าเป็นท่อนกระดูกและปล่อยหลุดเป็นท่อนๆนปราศียจากเส้นเอ็นและรืงแล้วกระจายทั่วไปก็คทิดน้อยตัะทิดใหญ่นี่เป็นอันว่าท่านให้พิจารณาดูว่า ไอ้ร่างกายเนี่ยมันไม่มีอะไรเป็นสาระเป็นแก่นสารผมขอสรุปสันส้น <c> ๆ <oughs> เพราะว่าถ้าจะว่ากันไปจริงๆแล้วก็ก็รู้สึกว่ามันจะยาวเหยียดเมื่อร่างกายของเราที่เกิดมานี้อันนี้ถ้าพูดเกลี้งศพที่ผมต้องนำพระบาลีมากล่าวให้ท่านฟัง ก็ทั้งนี้ผมปรารถนาอยากจะยกตัวผมในฐานะเป็นพระพุทธจเจ้าเสียเพราะว่าปราเด๋ยวท่านนั้นหลายจะคิดว่านี่เป็นคำสอนของผมผมคือพระพุทธเจ้าเป็นผู้สอนท่านถ้าว่าท่านอยาาคิดอย่างนี้นะผมไม่มีความรู้สึกอะไร แต่แ้้ว่าบาังเอิญผมมีความรู้สึกอย่างท่านคิดแบบนั้นผมก็เลยลงเอเวจีฉะนั้นขอท่านก็จงอย่าคิดถ้าคิดว่าผมเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ท่านขาดพุทธรัตนะถือว่าขาดชนนาคมท่านที่เป็นพระอยู่ก็พ้นจากความเป็นพระที่เป็นเนนอยู่ก็พ้นจากความเป็นเนน เป็นอมบาสุกอมบาสิกาก็พ้นจากความเป็นอมบาสุกอมบาสิกาทั้งนี้เพ่าอะไรเพราะเป็นมิจฉาทิฏฐิมีความเห็นผิดเพราะว่าผมไม่ใช่พระพุทธเจา้าถ้าไปน,นั่งนึกว่าผมเป็นพระพุทธเจา้ามันก็แย่แต่นี้ตัวผมเองก็เหมือนกันคำแนะนำสั่งสอนท่านหลาย ที่แนะนำนี้ความจริงเป็นคำแนะนำสอนสอนขรองค์งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าไม่ใช่คำแนะนำของผมผมนำเอาของท่านมาแนะนำท่านอีกทีหนึ่งและขอท่านอลุายจงรับทราบว่าตามที่ต้องกลํำบาลีมากล่าวให้ท่านฟังแปลกจะเพิ่มกระแท่น,ทนเพราะปัจจุบันท่านด่วนท <c oughs> ั้งนี้ก็เพราะว่า เพื่อจะปลื้มคำที่มีความรู้สึกว่าผมสร้างธรรมะขึ้นมาเองนี้เราก็มาพูดกันถึงเพื่อจะมาถานข้อนี้ที่เรียกว่านวสีคือปาา่าช้าเก่าร้าศพมีลักษณะเก้าอย่างถ้าเยาว่ากันไปมันก็เหมือนกับของที่เราเคยเห็นคือคนตายหนึ่งวันบ้างคนตายสองวันบ้างคนตายสามวันบ้าง คนตายขึ้นอืดมีน้ำเหลืองไหลแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นโชนมาทั้งกายเมื่อคนที่สุดอาการน้ำเหลืองไหลน้ำไหลไปหมดร่างกายก็โทมลงแล้วต่หนังหุ่มกระดูกมีกลิ่นแสงปรากฏต่อไปหนังก็หมดแล้วสเส้นเอ็นรัดลึงกระดูกเข้าไว้ ต่อไปเส้นเอ็งก็หมดเหลือแต่กระดูก,ดกเป็นท่อนกระดูกยาวเหยียดเป็นรูปของกายกายมันือแต้กระดูก,ดก <c oughs> และในที่สุดากายของกระดูกที่รัดรึงกันอยู่ต่อกันอยู่ก็ขาดเปไปเป็นชิ้นเป็นท่อนเลื่อยลายแลก็จมหายไปในพื้นปฐพีการอย่างนี้องค์สมเด็จพระชินสีบรมศาสันดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรงแนะนำว่าท่นานนั้นหลายจงพิจารณาถึงกายในกายคือว่ากายของเราเนี่ยต่อไปมันก็มีสภาพอย่างนี้ในเมื่อสิ้นลมปราณแล้วมเมื่อไรเมื่อธาตุสีแตกความสามัคคีกันเมื่อไรร่างกายที่จัดว่าเป็นเรือร่างมันก็ต้องสลายตัว ธาตุสี่ก็หมายถึงว่าธาตุดินธาตุไฟธาตุลมธาตุน้ำธาตุด,ดั้งสี่นี่มันต้องสามารถขีดมีการรวมตัวกัน <c oughs> ถ้าหากว่าธาตุดังสี่ยังมีกำลังสมำเสมอกันครบถ้วนบริบูรณ์เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ร่างกายของบุคคลน,นั้นก็เป็นร่างกายที่มีอาการทรงตัวเป็นร่างกายที่ไม่มีโรค ร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บปราศจากความอ่อนแอเนื่อว่าเป็นร่างกายที่ไม่ต้องใช้ยารักษาโรคก,กินแต่อาหารก็พอท่นี้ร่างกายที่จะเป็นโรคเพราะว่าธาตุสี่ธาตุดธาตุหนึ่งมันหย่อนลงไปถธาตาุไปลดตัวลงร่างกายก็ขาดความอบอุ่น ด้วยความออุ่นมีบ้างแต่ก็น,น้อยไปครานี้ก็ทักยุงความไม่สมบายกายไม่สมบายใจมันก็ปรากฏไม่ว,ว่าธาตุน้ําน้อยลงไปธาตุดินธาตุไฟธาตุลมยังคงอยู่อย่างนี้ที่เขาต้องให้ยาทางแข็งอว่าให้น้าเกลือกันเพราะธาตุน้ํามันน้อยร่างกายมันก็ทุดโบบทรมหมดกําลัง <c oughs> เป็นอันว่าถ้าธาตุทั้งสี่คุมกันอยู่เพียงใดร่างกายก็ทรงอยู่สำหรับคนตายธาตุอะไรมันหายไปบ้างอันดับแรกที่สุดธาตุลมหายไปเมื่อธาตลมหายไปแล้วมันก็เหลือแต่ธาตุไฟธาตุน้ำธาตุดินลมเป็นเครื่องปลนเปลือให้ไฟติด ถ้าหากว,ว่าเราจะไปะจุดไฟในที่อับที่ไม่มีลมผ่านไม่มีอากาศไฟก็จะไม่ติดเมื่อไเข้าไปในถ้ำลึกๆแลาถือไฟฉายเข้าไปซึ่งมันมีกระแสะไฟเกิดจากพลังงานของฐานไฟฉายเราก็ฉายไม่ติดเหื่นกันนี่ร่างก,งกายนี่เหมือนกันถ้าธาตุลมมันไม่มีแล้วาตุไฟมันก็นลุกอยู่ไม่ได้ คนี้สุดท้ายไฟมันก็สลายตัวเห็นว่าคนตายเมื่อสิ้นลมปราณและร่างกายเย็นชืดธาตุไฟมันก็หมดเมื่อธาตุไฟมันหมดไปธาตุลมหมดไปเลยถ้าธาตุน้ํากับธาตุดินขณะที่ธาตุลมยังอยู่ธาตุลมประทับประคองให้ไฟลุกมีความอบอุ่นทำดินให้รับความ ความแห้งความแกร่งพอสมควรพอที่จะต่อสู้กระทตุน้ําได้ตอนนี้เมื่อธาตุลมหมดไฟธาตุไฟดับดินก็ไม่สามารถจะโต้ทุ่นน้าได้น้ําก็ละลายธาตุดินธาตุน้าําที่มีอยู่ในร่างกายละลายธาตุดินก็ได้จะเนื้อผลท,ทีสุดธาตุดินถูกละลายมายก็กลายเป็นของเละหมดความแข็ง น้ำก็ปูดออกมามีอาการเน่าเนื้อหนังมันก็เละไปหมดเนื่องจาด,ดินเละสู่น้ำไม่ได้เมื่อธาตุดินธาตุน้ำละลายดินจะเละออกมากลินเหม็นก็ปรากฏน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองที่ขังอยู่ในร่างกายก็ขยายตัวไม่มีใครควบคุมเพราะดินไม่แข็งดินอ่อนเส็แล้วคุมน้ำไม่ได้น้ำก็ไหลออก มันไม่ไหลออกแต่ธัรนิวานณอย่างเดียวมันซึมออกทุกจุดของร่างกายแล้วก็เป็นน้ำสกปรกนี <c> ่ <oughs> น้ำส่วนนี้มีมาจากไหนเราก็ต้องดูกันว่าน,น้ำนี่มันมาจากไหนได้ความสกปรกต่างๆนี่มันมาจากไหนมันมาหลังจากเราตายไปแล้วหรือมันอยู่ในร่างกายตั้งแต่สมัยที่เรามีชีวิตอยู่แล้วก่อนตาย เมื่อพิจารณาไปแล้วก็จะทราบชัดว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีอยู่แล้วในสมัยที่เราทรงชีวิตอยู่เราเดินไปเดินมานั่งอยู่ทำงานอยู่บริหารอยู่มีความปรารถนาอยู่ในสิ่งทุกอย่างสิ่งสกปร,รกทั้งหลายเหล่านี้มันมีอยู่ในกายเราครบถ้วนบางอย่างที่มันหลั่งไหลออกมาที่วจาระปัสสาวะเราก็มีอาการอังเกียอ <c oughs> เลือดเป็นที่ปรารถนาของคนว่าเลือดดีแล้วร่างกายงามมีความแข็งแรงแต่เมื่อเลือดเราถูกมีดบาดเล่นน้ำต่าเลือดไหลามานิดหนึ่งเราก็รังเกียจว่าเลือดสปปกปรกนี่เป็นอันว่าที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่ามาดูซากศพแล้ว ก็จงมาดูว่าร่างกายของเรานี้มันก็มีสภาพอย่างนั้นพิจรารณาเห็นเป็นของปรีคูรสัญญาว่าร่างกายสุกรบรกหรือว่าสุปสัญญาคือจําได้ไว้เสมอว่าร่างกายแล้เนี่ยสุกรบรกเหมือนก็ทราบศพแบบนี้มันน่ารักตรงไหนและดูกายภายเนอกก็คือกายของบุคคลอื่น ร่ากายของบุคคลอื่นก็มีามการสกปรกเหมือนกันเพราะนั้นว่าถ้าเราจะปรารถนาร่างกายของบุคคลอื่นเข้ามาประทับประคองก็ชีอว,ว่าเราต้องการประทับประค,รรคองซากศพที่เต็มไปด้วยความสกปรกในเมื่อการมันเป็นอย่างนี้แล้วก็ท่านคิดว่ามันเป็นของดีและคนชัว่ว เราก็มองเห็นกันชัดๆว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่ใช่ของดีมันเป็นของเลวมันสุกปรกทุกอย่างนี่พระพุทธเจ้าให้พิจารณาต่อไปว่าร่างกายของเราคนดีร่างกายของบุคคลอ,อื่นก็ดีเต็มไปด้วยความสุกปรกว่าสะอาดเปสภาพเป็นซ่าสกอย่างนี้ ที่มันเป็นอย่างนี้ได้กเ็เพราะอะไรกรเ็เพราะว่าอาศัยที่ร่างกายของเรานี่มันไม่เทียงมันมีการเคลื่อนตัวอย่าเป็นอยู่เป็นปกติคือมันมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปในที่สุดตามในตอนท้ายตอนนี้เป็นวิปัสนาญาณตอนต้นนีเมื่อร่างกายสุกรกร่างกายเหมือนก็สากศพ ร่างศพเน่าชั้นใดร่างกายของเราก็เน่าเหมือนกันร่างกายของบุคคลอื่นก็เน่าเหมือนกันก็ต่างคนต่างเน่าแล้วเราก็จะไปรักคนเน่าเราจะไปประครับประคองคนเน่าหรือว่าเน่าตัวเน่ามันจะรักกันมันจะประครับประคองกันก็ช่างมันอย่งัง้นหรอือแต่ว่าจิตใจของท่านไม่ได้คิดนี่ว่าสิ่งท่านหลายแล้วนั้นมันเน่า ที่เราปรารถนาเราเข้าใจว่ามันดีมันสะอาดมันสวยสดงดงามมันส่งดีเราคิดอย่างนี้ต it. ่างหากเราไม่ได้คิดว่ามันเน่าถ้าเราคิดว่ามันเน่าเสร็จแล้วมันก็ไม่มีความรู้สึกอะไรอาการที่จะน่ารังเกียจมันก็ไม่มีมันก็อาการที่น่ารังเกียจมันก็จะมีขึ้นเราก็ไม่อยากจะประคับระรองถ้านี่เราไม่ได้เน เราไม่ได้คิดคิดที่ว่ามันดีอยู่ตลอดเวลาท่านี้องสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสรนแนะนําความจริงพระพุทธเจ้าไม่ได้เอาอะไรมาสอนเลยเอาของจริงที่มันมีอยู่ที่อารมณ์เรามันชอบฝืนความเป็นจริงมาสอนถ้าระพูดกันแบบภาษาชาวบ,บ้านก็บอวกว่านี่อย่างโง่ทึมทึกนักเลย ไอ้แบบโง่เง่าเต,าต่าตุนอย่างนี้มันเป็นปัจจัยของความทุกข์จงมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าร่างกายนี่มันสกปรกไอ้สรกาศพที่เราเห็นก็คือร่างกายสภาพแบบเดียวกับเราแต่เราก็มีสภาพเป็นสรกศพแบบนั้นร่างกายของบุคคลอื่นก็มีสภาพเป็นสรกศพแบบนั้นทําไมจะต้องไปประครับประคองเป็นหลวงหลฝ่ายฝ,ฝัน และก็จงจำไว้ว่าร่างกายของเราก็ดีร่างกายเขาบุคคลอื่นพอดีมีสภาพเหมือนกันคือมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีการเสื่อมการสลายตัวไปในที่สุดเห็นคนเองเขาตายก็จงคิดว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าเราจะต้องตายมันมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปอันนี้ตัท้ายนี้เป็นวิปัสสนาญาณ ไมนเมื่อมีความเกิดขึ้นแล nervous, ้วมีความเสื่อมไปทัว่ายังไงย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นภายในกายบ้างย่อมพิจารณาเห็นเป็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในกายบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นแล้วก็ความเสื่อมไปในกายบ้างนี่เป็นอันว่า ให้พิจารณาว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นธรรมดามันไม่ใช่ของผิดธรรมดาความเกิดขึ้นก็ดีความเสื่อมไปทั้งกายทั้งกายภายในกายเหมือนกายเราก็ดีความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปในกายภายนอกคือกายเขาบุคคลอืคนดีแ้ว่ความเกิดขึ้น ความเสื่อมไปทั้งกายทั้งกายภายในและกายภายนอกก็ดีนี่มันเป็นของธรรมดาเลยเมื่อเรามีความรู้สึกว่ามันเป็นธรรมดาฉะนั้นจะมีอะไรมาเป็นทุกข์นี่เราก็น้อมเข้ามาหาอริยสัจนี่พระพุทธเจ้าท่านเทศอริยสัจแต่เราฟังอย่างนี้บางทีไม่รู้เลาว่าไปอริยสัจ บางกันถุยไปก็ได้และว,ว่าบางท่านที่มีความฉลาดพอ,อที่เรียกว่ามีบารมีดีรือมีบารมีสิบครบทนมีเจรณะสิบห้าครบทนมีที่บาทสี่ครบทนถ้าว่าทั้งสามรายการนี้ครบทนผมว่าผมไม่ต้องมานั่งสอนอีกแล้ว ไม่มีอะไรสอนนะพวกท่านเป็นพระอริยเจ้าไปหมดแล้วแต่ว่าที่ยังมีการท่านนองอยู่เห็นนนเสียนิดนี่เสียน้อยตินั่นนิตินี่หน่อยแอ,อ้นอนไม่ดีไอ้นี่เสียมีความเลวมันยังมีอยู่มากในจิตเพราะจิตนี่ไม่ได้ยอมรับนับถือกฎของธรรมดาเลย ยังมีความทันลงอารมณ์จิตยังพ่อควรไม่ต้องกินเหล็ดพูดภาษาไทยไทยกันได้ว่าความเลวยังเลยหัวอยู่นี่ไม่ได้ได่าใครนะพูดให้ฟังลดอารมณ์อย่างนั้นเสียว่าอะไรบ้างในโลกแต่ที่มันจะต้องทรงอยู่เป็นปกติธรรมดาของมันยอมรับหรือนับถืออย่างนั้นจะทําจิตให้มันดิ้นรนยิ่งเกินไป พิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างว่ามันเป็นของธรรมดานี้เราฟังกันวันละหลายครั้งหลายเที่ยวแต่ว่ายังขาดสติสัมปชัญญะยังขาดปัญญาเอาเวจีไปที่ไปเถอะเพราะว่าเขาไม่ฟังกันอย่างนี้เขาก็ไปสวรรค์ได้แต่ฟังอย่างนี้ยังไม่เข้าใจยังไม่รู้เรื่อง ยังติโน,นยังตินี่ยังถ้ายังติอยู่มากเพียงใดเรายังเร็วมากเพียงนั้นแล้วก็ยังไม่รู้จักการไม่รู้จักสมัยไม่รู้จักการะเพียงใดเราก็ยังเร็วมากเพียงนั้นความเร็วเป็นปัจจัยให้ดงสว่อบายภูมิอริยสัจมีฟังกันทุกวันนะรู้หรือเปล่าว่าฟังอริยสัจไม่รู้ นี่สำหรับมหาตธิปฐานนักสูตรที่วัดนี้สอนมาสามรอบแล้กวก่อปะกินอากาศสอนกันมาไม่รู้เท่าไหร่ยานนิพพานกึกตั้งหลายรอบธรรมฐา,านสี่สิบก็สอนกันมาสองสามรอบนางปตาจาราเข้าฟังกี่รอบฟังอะไรบ้างแล้วทำไมท่านจึงได้เป็นพระอรหันต์นล้วก็เป็นผพ้เลิศทนในด้านพระวินยัย ถ้าเราฟังกันเท่าไหร่ทำไมคือไม่ได้รู้จักประมาณใจรู้จักประมาณตัวรู้จักการยับยั้งรู้จักมีสติสัมปชญัญญะจำคำสัง่งและคำสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้คำว่าธรรมดาให้รู้จักธรรมดาไว้ให้เป็นปกติคนที่มีความวุ่นวายติโน,นตินี คนประเภทนี้ก็คือเป็นคนที่ไม่รู้จักธรรมดาคำว่าตินี่ผมไม่ได้หมายถึงใครนะทุกคนนะ่ะยังมีอะไรที่ต้องติอยู่ไหมว่านั่งก็ไม่ดีนี่ก็ไม่ชอบใจของเรายังมีอยู่ไหมถ้ายังมีอยู่ก็เพิ่งทราบบรกิเลตมันเลยหัว ยอมรับนับถือกฎของธรรมดาเสียน,นอกจากจริยาที่อยผิดเรื่อรมวิวีในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันเป็นธรรมดาแบบนี้ถ้าจิตเรายอมรับนับถือกฎของธรรมดาอะไรมันมีมาก็ถือว่านั่นมันเป็นเรื่องของมันอย่างนั้นไม่ต้องไปติเสิ่งใดที่แก้ไขไม่ได้จะไปแก้มัน อย่าไปแก้ในสิ่งนั้นอย่าไปแก้ที่วัตถุอย่าไปแก้ที่บุคคลมาแก้ที่ใจเราเพื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นธรรมดาทําไมเราจริงจะต้องเดือดร้อนทําไมเราจริงจะต้องดินรนอารมณ์ของธรรมดาน,นี่เป็นอารมณ์ของโคตรภูยานคืออารมณ์จิตที่ก้าวเข้าไปสู่ความเป็นประสูดาบัน เรื่องพระโสดาสิกาคานาคารันฟังกันมาเยอะแต่เปล่าอย่างอย่างที่ที่ที่ยังหนาอยู่มากๆก,ก็มีบางท่านก็บางไปมากแล้วบางาบางทีบางลายก็ยิ่งฟังยิ่งหนาก็มีมาไปที่หน้าเส้นได้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเหน็บเหนื่อยมามาก ปราธนาด้วยคนมีความสุขรู้ขั้กฎธรรมดาแต่คนที่เห็นธรรมดากับหายากนี่จงจำให้ดีนะฟังไว้แล้วแล้วก็จงจำไว้ด้วยจงประพฤติปฏิบัติยับยั้งช่างใจจะเป็นคนช่างติข่างต่อช่าง้าจะยติก็ติตัวเราตามที่พระพุทธเจ้าว่าอัธนาโจทยตานังยิงเตือนตนในตนเองกลา่าโทษจ์ความโชวของตนเองไว้เป็นปกติ ่านกล่าวต่อไปว่าก็รู้ว่ากายไม่มีอยู่กายเข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแก่เธอนั้นก็เพียงแต่สักตว่าเป็นที่รู้คือเพียงสักต่ว่าเป็นที่รู้ธรรมดาของมันเป็นอย่างไรก็ช่างมันไปเลยมันอยากจะแก่ก็แก่อยากจะป่วยก็เชิญป่วยมันอยากจะตายก็เชิญตายมันอยากจะเน่าก็เชิญเน่าร่างกายของใครที่เราปรารถนาก็ต้องไม่มี พระธรรมดามันเร็วถ้าว่าต่ออีกว่าก็เพียงแต่สัตว์ว่าเป็นที่อาศัยและเป็นที่ระลึกย่อมไม่ติดอยู่ในกายด้วยคือไม่ยึดถือว่าร่างกายเป็นเราเป็นพวกเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราและสกายทิธิเห็นไหมท่านสอนแบบนี้นะจำให้ดีจำแล้วก็พุทธพฤตธปฏิบัติ แล้วก็ทําตัวให้ได้ด้วยอย่าสักแตว่าฟังแล้วอย่าสักแตว่าได้ยินอย่าสักแตว่าจําใช้ปัญญาคิดด้วยแ้้วลดให้ได้ด้วยทั้งกล่าวต่อไปว่าแล้วก็ย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกด้วยกาดูก่อนพิสูจนทั้งหลายพิสูจย่อมพิจรารณาหิ่งกายในกายเลียงเลอยู่อย่างนี้เท่านี้พอ ถ้าพิจารณาหึ่งกายในกายเมืองเมอยู่อย่างนี้ก็ชื่อว่าจิตของท่านหมดจากอาสวะกิเลสเป็นสมุทเฉตระหานนั่นก็คือความเป็นพรหาหันละไรสำหรับการแนะนำกันในวันนี้มองดูก็เวลาก็หมดสลาวขอบรรดาทนานหลายจงทรงกําลังใจของท่านให้ทรงอยู่ในคําสอยของ,องสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งด้านสมถะและวิปัสสนา ในด้านของมหาปฏิปทานละสูตรโดยเฉพาะอย่างยิงย่งในนวสีจนกว่าจะถึงการเวลาสมควรของท่านสวัสดี